นายกอนุทินวันนี้ให้สัมภาษณ์หลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยนะครับ ก็จะต้องมีการไปปรึกษาหารือกับพรรคส้มก่อนหรือไม่นี่คือคำถามของผู้สื่อข่าว นายกว่ายังไงครับ
ก็เมื่อท่านเลขาครม.รวบรวมมาแล้วท่านก็จะบอก คนกลุ่มนี้ผ่านกลุ่มนี้ไม่ผ่านผมตรงไม่ผ่าน ไม่ผ่านก็เสนอไม่ได้ก็แค่นั้นเองนะครับ
มี deadline ไหมครับว่าภายในวันไหนครับที่จะสรุป
deadline ไม่ได้ก็ต้องหารือกับสมาชิกรัฐสภาทั้งหมดด้วยนะครับว่ามีความเห็นอย่างไร ตอนนี้ผมได้เพิ่งได้รับ ทราบข้อมูลนี้จากทาง ข่าวสารของศาลรัฐธรรมนูญยังไม่ได้อ่านรายละเอียดนะครับเดี๋ยวขออ่านรายละเอียดแล้วก็ขอ สอบถามข้อมูลก่อน
มันบางครั้งมันอาจจะเลื่อน4 เดือนใน4 เดือนมันจะเป็นเงื่อนไขหรือเปล่าฮะเพราะว่าขั้นตอนมัน
คนละเรื่องกันนะครับคนละเรื่องกันก็ต้องหารือ
ก็ศาลวินิจฉัยเดี๋ยวต้องไปดูรายละเอียดแล้วก็ล่าสุดมีการตั้งคณะทำงานเตรียมพิจารณาการจัดทำประชามติแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญฮะ ก็เพื่อให้เป็นไปตามข้อตกลง คนที่เป็นประธานเป็นหัวหน้าคณะทำงานก็คือเลขาธิการพรรคคุณชัยนกชิดชอบ รองหัวหน้าคณะทำงานคุณภราดรปริศนานันทกุลเป็นต้น
ค่ะ
นี่อันนี้พรรคภูมิใจไทยก็แสดงความจริงใจตั้งคณะทำงานเพื่อเตรียมการ
ค่ะ
แต่จะต้องทำตามที่พรรคส้มขีดเส้นทั้งหมดหรือไม่ก็อยู่ที่ผลการศึกษา